Good morning and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
This week has been a powerful time of talking about something that is so important.
ก็ในสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นสัปดาห์ที่มีพลังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับที่เราเองได้แบ่งปันในเรื่องที่มีความสำคัญมากๆอีกเรื่องหนึ่ง
One of the most powerful things we have as human beings,
เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่มีพลังมากๆที่เรามีอยู่ในชีวิตของเรา
something that God gave to us,
แล้วก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้มอบให้กับเรานะครับ
is the power to say yes or no.
คืออำนาจในการที่เราจะตอบรับหรือว่าตอบปฏิเสธก็ได้
And literally, that is the greatest power you have,
จริงๆตรงนี้ถือว่ามันเป็นอำนาจหรือว่าพลังอย่างหนึ่งที่คุณมีอยู่กับตัวเลยนะครับ
given by God Himself.
แล้วก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าเป็นผู้มอบให้กับคุณ ด้วย
And the amazing thing is,
แล้วสิ่งที่มันน่าอัศจรรย์ก็คือ
man can even say yes or no to God.
มนุษย์สามารถจะตอบรับแล้วก็ตอบปฏิเสธพระเจ้าก็ได้ด้วยนะ ครับ
You might think, why would God do that?
คุณอาจจะคิดว่าทำไมพระเจ้าจะต้องทำแบบนี้ด้วย ล่ะ
Why doesn't God make us forcefully do what He wants us to do?
ทำไมพระเจ้าก็ไม่บังคับให้เราทำอย่างที่พระองค์อยากจะทำไปเลย
Why doesn't He force us to worship Him?
ทำไมพระองค์ไม่ได้บังคับให้เรานมัสการ พระองค์
Or to love Him?
หรือว่ารักพระองค์
Or to obey Him?
หรือเชื่อฟังพระองค์
Because we don't realize this,
เพราะว่าเรานะไม่รู้เลยนะครับว่า
that true obedience is not forced.
เพราะว่าการเชื่อฟังที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการมาบีบบังคับกัน
If it is forced, it's not obedience.
ถ้าคุณเนี่ยเหมือนเชื่อฟังเพราะว่าคุณรู้สึกถูกบังคับมันก็ไม่ใช่การเชื่อฟังที่แท้จริงแล้วไง
Forced love is not true love.
หรือว่าความรักที่ถูกบังคับก็ไม่ใช่ความรักที่แท้จริงอีก
Forced worship is not true worship.
การนมัสการด้วยการถูกบีบบังคับมันก็ไม่ใช่การนมัสการจากใจอ่ะ
And that's the reason God created us with willpower.
นี่คือเหตุผลที่พระเจ้าได้ให้อิสระในการตัดสินใจกับเรา
And we see this in the Garden of Eden.
และเราก็เห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นในสวนเอเดนนะ ครับ
Notice Adam and Eve had the right to say no to God or yes to God.
อาดัมกับเอวาเนี่ยเขาก็มีสิทธินะที่จะปฏิเสธหรือว่าตอบรับกับพระเจ้าก็ได้
And you also see
แล้วคุณก็ได้เห็น ด้วยใช่ไหมครับ
that when they said yes to the devil,
ว่าเมื่อเขาเองหันไปตอบรับกับมาร
what kind of consequences they faced in their life and also the whole human race.
ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาเป็นยังไงนะครับแล้วก็ยังส่งผลไปถึงมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ที่จะเกิดมาอีกด้วย
If man cannot say no to God,
ถ้ามนุษย์ไม่สามารถที่จะตอบปฏิเสธพระเจ้า
everyone would be saved by now.
ทุกคนก็คงจะได้รับความรอดกันไปหมดแล้ว
God would have forced them to believe in Jesus Christ.
เพราะพระเจ้าก็คงจะบังคับให้ทุกคนเชื่อในพระเยซูคริสต์ไปเลย
But that's not how He designed things to be.
แต่ว่าพระเจ้าก็ไม่ได้ออกแบบหรือว่ามีวิธีการทำงานแบบนั้นนะ ครับ
Because then that would not be a true relationship.
เพราะว่าการทำแบบนั้นมันก็คงจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ออกมาจากใจ
And so we need to understand
เราต้องเข้าใจก่อนนะ ครับ
that every day,
ว่าทุกๆวัน
sometimes without even realizing, we are saying yes and no.
บางครั้งเราก็เหมือนกับไม่ได้คิดไม่ได้รู้ตัวเลยนะคะว่าเราอาจจะตอบรับตอบปฏิเสธกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ไป
But the thing is, that's affecting our
แต่สิ่งที่เราตอบรับหรือปฏิเสธนั้นมันก็ส่งผลกับชีวิตของเรา อยู่ดี
So we're talking about what happens to our life when we say yes to God.
แล้วเรากำลังพูดกันเกี่ยวกับเรื่องว่าเมื่อเราตอบรับกับพระเจ้าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเราบ้างนะครับ
Saying yes to God is one of the wisest things we can do in our lives.
การตอบรับกับพระเจ้าถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ฉลาดที่สุดที่เราควรจะทำนะ ครับ
So I'm encouraging you this week,
และในสัปดาห์นี้นะผมก็อยากจะหนุนใจคุณ
in every area,
ในทุกๆด้านเลย
say yes to God,
ตอบรับกับพระเจ้าไปเถอะ ครับ
and you'll walk in what He has prepared for you.
แล้วคุณจะได้เห็นสิ่งต่างๆที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับคุณนั้นปรากฏ ขึ้น
You'll live the abundant life.
คุณก็จะเห็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์
You'll have victory.
คุณก็จะเห็นชัยชนะ
You'll find wholeness in your life
คุณก็จะพบว่าชีวิตของคุณมันมีความสมบูรณ์ใน พระเจ้า
when you say yes to God.
เมื่อคุณเองได้ตอบรับกับพระองค์
And so today,
ในวันนี้นะ ครับ
we'll talk about the last part of this teaching.
เราก็จะมาพูดกันถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการสอนในหัวข้อนี้
But before that, Amos 3:3 is our key text for this week.
แต่ว่าก่อนที่ผมจะพูดถึงรายละเอียดอันสุดท้ายนะครับผมก็อยากที่จะเน้นอีกครั้งหนึ่งในข้อพระคัมภีร์หลักประจำสัปดาห์คืออาโมสบทที่3ข้อ 3
Can two walk together unless they are agreed?
ว่าสองคนจะเดินไปด้วยกันได้หรือนอกจากทั้งสองจะได้ตกลงกันไว้ก่อน
In other words, two cannot walk together unless they say yes to each other.
คือคนสองคนเนี่ยจะเดินไปด้วยกันไม่ได้หรอกนะครับถ้าทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้ตกลงกันไว้ก่อน
If we want to walk with God and in the plan of God,
เพราะถ้าเราเองอยากจะดำเนินชีวิตกับพระเจ้าแล้วก็ดำเนินชีวิตตามแผนการของ พระองค์
we have to say yes to God.
เราจำเป็นที่จะต้องตอบรับกับพระเจ้าด้วยนะครับ
What a powerful truth that is.
ถือว่าเป็นความจริงที่มีพลังมากๆเลย
And so, and the last point is this.
และในข้อสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ก็คือ
When we say yes to God,
เมื่อเราเองได้ตอบรับกับพระเจ้า
we will become part of what God is doing in the earth.
เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งในงานที่พระเจ้ากำลังทำอยู่บนโลกนี้
We will be part of what God is doing in the earth.
เราเองจะได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในงานที่พระเจ้ากำลังทำอยู่ในโลกนี้
You know, God knew
พระเจ้าเนี่ยรู้นะครับ
that when He creates man, man will sin.
ตอนที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาพระองค์รู้อยู่แล้วว่ามนุษย์จะทำบาป
Man will walk away from Him.
แล้วมนุษย์เองก็จะเดินหันหลังให้กับพระองค์
And there will be terrible consequences in life here in this earth.
และมันก็จะมีผลลัพธ์ที่ร้ายแรงเกิดขึ้นกับชีวิตของมนุษย์บนโลกนี้ ด้วย
But God went ahead and created man anyway,
แต่ยังไงพระเจ้าก็ยังอยากที่จะสร้างมนุษย์ขึ้นมาอยู่ดี
because He knew He had a restoration plan already.
เพราะพระองค์รู้ว่าพระองค์มีแผนการที่จะช่วยกู้มนุษย์ไว้แล้ว
He took the risk
พระองค์ก็ยอมเสี่ยงนะครับ
because He wanted a family.
เพราะพระองค์เองต้องการจะมีครอบครัว
And He saw in advance
และพระองค์ก็เห็นไปล่วงหน้าแล้ว
of how many people will actually say yes to Him and be in relationship with Him.
ว่าจะมีคนขนาดไหนนะครับที่จะตอบรับกับพระเจ้าแล้วก็พร้อมที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์
You know, if everyone got married
ถ้าทุกคนแต่งงาน
and said, well, we don't want to have children because we don't know if they'll grow up and then break our hearts.
แล้วบางคนบอกว่าไม่อยากจะมีลูกเลยเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวลูกโตขึ้นไปแล้ววันหนึ่งลูกไม่รักเราเราก็จะรู้สึกเสียใจอีก
And then if every couple thinks like that,
ถ้าเกิดว่าทุกคู่ที่แต่งงานแล้วคิดแบบ นั้น
then literally <laughs> there would be no family.
มันก็คงจะไม่มีครอบครัวเกิดขึ้นไง
So there is risk involved in having a family.
คือ แน่นอนนะครับในการที่เราจะสร้างครอบครัวเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงกันอยู่ บ้าง
But there is love.
แต่อย่างน้อยๆมันก็มีความรัก
And love always wants to pour out.
และความรักก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะให้ เสมอ
And that's the same thing God did.
ก็เหมือนกันกับที่พระเจ้าทำนะครับ
He knew men will rebel.
พระเจ้ารู้ว่ายังไงมนุษย์ก็จะไม่ได้เชื่อฟังพระองค์ 100%
That's why even before that happened, God had a redemption plan already.
ถึงแม้ว่าก่อนที่พระเจ้าจะสร้างมนุษย์จริงๆพระองค์ก็ได้เตรียมแผนการสำหรับการไถ่มนุษย์เอาไว้แล้วล่ะ
And so God has a purpose in the earth.
พระเจ้าได้มีจุดประสงค์ไว้ให้กับโลกใบนี้
Right now, until Jesus comes back,
แล้วในช่วงเวลานี้นะครับจนกว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมา
God's main work in the earth
คืองานหลักๆของพระเจ้าบนโลกใบ นี้
is to bring everyone to Jesus Christ.
คือต้องการที่จะให้ทุกคนเนี่ยมาเชื่อในพระเยซูคริสต์
God's work in the earth
การงานของพระเจ้าบนโลกใบนี้
is to rescue men from darkness,
คือต้องการที่จะช่วยกู้มนุษย์จากอาณาจักรแห่งความมืด
from deception,
จากการถูกหลอก
and to help people
แล้วก็ช่วยเหลือผู้คน
live an abundant, meaningful life in the earth.
ให้เขาดำเนินชีวิตอย่างครบบริบูรณ์เต็มไปด้วยความหมายที่ดีในโลกใบนี้
That's what God is doing in the earth today.
นั่นก็คือสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำอยู่ในโลกของเราทุกวันนี้นะ ครับ
So when we say yes to God,
ดังนั้นเมื่อเราเองได้ตอบรับกับ พระเจ้า
we get to be part of what God is doing in the earth.
เราเองก็จะได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำอยู่ในโลกนี้
God is not on the throne sitting doing nothing.
พระเจ้าไม่ได้นั่งอยู่บนบัลลังก์ของพระองค์เฉยๆโดยที่ไม่ทำอะไร เลย
He is actively working in the earth.
จริงๆพระองค์กำลังทำงานอยู่ในโลกนี้เนี่ยอย่างทุ่มเทเลยนะครับ
First through the Holy Spirit
อันดับแรกเลยคือโดยผ่านทางพระวิญญาณ บริสุทธิ์
and through the body of Christ.
และโดยผ่านทางพระกายของพระคริสต์
God is working in the earth.
พระเจ้ากำลังทำงานอยู่ในโลกของ เรา
He is restoring lives.
พระเจ้ากำลังกู้คืนชีวิต มากมาย
He is saving lives.
พระเจ้ากำลังช่วยชีวิตมากมายให้รอด
He is making people whole.
พระเจ้ากำลังทำให้ชีวิตของทุกคนมีความสมบูรณ์
God is doing His good work, carrying out His good plan in the earth.
คือพระเจ้ากำลังทำสิ่งดีๆให้กับมนุษย์ของเราและพระเจ้าก็กำลังทำให้แผนการที่ดีของพระองค์นั้นสำเร็จลงในโลก นี้
And He's giving us this privilege
และพระองค์เองให้สิทธิพิเศษกับเรา
to partner with Him
ที่จะมาเป็นหุ้นส่วนกับ พระองค์
in what He is doing in the earth.
ในสิ่งที่พระองค์กำลังทำอยู่ในโลกนี้
We can live our own life.
เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตของเราไปตามใจเรา ก็ได้
We can create our own excitement for a moment.
หรือเราอาจจะสร้างความน่าตื่นเต้นให้กับตัวเองแค่พักหนึ่ง
But if we want to experience the true fullness of life,
แต่ถ้าเราอยากจะได้รับประสบการณ์กับชีวิตที่เต็มเปี่ยมจริงๆเราจำเป็นต้องเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำอยู่
we have to be part of what God is doing. He who began a good work,
เพราะว่าผู้ที่ทรงเริ่มต้นการงานที่ดีขึ้นใน เรา
the Bible says he will complete it.
พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ
And so say yes to God
ให้ตอบรับกับพระเจ้านะ ครับ
and be part of this exciting journey
เพื่อที่คุณเองจะได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางที่น่าผจญภัย
Of what God is doing in this world.
น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่พระเจ้ากำลังทำอยู่ในโลกของเรา
We're gonna read Matthew chapter 4,
เดี๋ยวเราจะอ่านกันในมัทธิวบทที่ 4 นะครับ
verses 18 to 20.
ข้อที่ 18 ถึงข้อ 20 นะครับ
And Jesus walked by the Sea of Galilee, saw two brothers, Simon called Peter and Andrew his brother, casting a net into the sea, for they were fishermen.
ขณะที่พระองค์ทรงดำเนินอยู่ตามชายทะเลกาลิลี ก็ทอดพระเนตรเห็นพี่น้องชาวประมงสองคน คือซีโมนที่เรียกว่าเปโตรกับอันดรูน้องชาย กำลังทอดแหอยู่ที่ทะเลสาบ
I imagine this scenario, and it's so interesting.
ผมเองก็ได้นึกภาพตามนะครับ ตามเหตุการณ์ตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย
It was just another day for Peter and his brother Andrew. Another day, another ordinary day.
มันก็เป็นวันธรรมดาเหมือนกิจวัตรประจำวันของเปโตรแล้วก็ อันดรูนะครับน้องชายของเขา
They may have done this thousands of times.
เพราะว่าเขาเองก็คงจะทำเรื่องแบบนี้คือเรียกว่าทำทุกวันอะทำมาไม่รู้กี่รอบไม่รู้กี่พันครั้งละ
Came to the sea,
ก็มาที่ทะเลมาที่ชายทะเลนะครับ
cast the net. They were trying to catch some fish.
เพราะว่าจะต้องไปหาปลาไงเขาก็ต้องเหมือนกับว่าออกไปจับปลาหย่อนอวนลง ไป
That was their life. That was their business.
อันนั้นก็คืองานของเขาอาชีพที่เขาต้องทำ
Just living an ordinary life by the Sea of Galilee.
ก็ดำเนินชีวิตตามปกติธรรมดาทั่วไปอยู่ตามชายทะเลของกาลิลี
No clue of what God was doing in the earth,
ไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนว่าโอ้พระเจ้ากำลังจะทำอะไรบนโลกใบนี้ หรอ
or that God had a plan for their lives.
หรือว่าพระเจ้าเนี่ยได้มีแผนการไว้สำหรับชีวิตของ เขา
They thought, we're just fishermen and this is what we do.
เขาก็คิดว่าเราเป็นชาวประมงการจับปลามันก็คือเป็นกิจวัตรประจำวันของเรา
But that day, something was about to change.
แต่ว่าในวันนั้นมันมีอะไรบางอย่างที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง
Just think about that.
ลองคิดดูนะครับ
God wants to interrupt our lives.
พระเจ้าต้องการที่จะเข้ามาขัดจังหวะกับการดำเนินชีวิตของเรา
Every day we're just doing the things we think we are supposed to do.
คือทุกๆวันเนี่ยเราก็ทำในสิ่งต่างๆที่เราคิดว่าเราจำเป็นต้องทำ ไป
But God wants to interrupt us
พระเจ้าต้องการจะเข้ามาขัดจังหวะเรา
and bring us into His story.
แล้วอยากที่จะนำเราให้เข้าไปสู่เรื่องราวของพระองค์
Bring us into what He is doing in the earth.
และอยากที่จะนำเราให้เข้าไปมีส่วนร่วมกับสิ่งที่พระองค์กำลังทำอยู่ในโลกนี้
God is always calling us into His story.
และพระเจ้าเองก็เรียกเราให้เข้ามาอยู่ในเรื่องราวของพระองค์เสมอ
And that day,
แล้วในวันนั้นเอง
Simon and Andrew, yes,
ก็คือซีโมนนะคะแล้วก็อันด รู
they were interrupted by Jesus Christ.
ก็ถูกพระเยซูเข้ามาขัดจังหวะ
Jesus started speaking to them
พระเยซูก็เริ่มที่จะพูดกับเขา
and said to them, "Follow me," in verse 19, and I'll make you fishers of men.
และพระเยซูบอกว่าจงตามเรามาเราจะทำให้ท่านทั้งหลายเนี่ยจับคนได้อย่างจับปลา
<laughs> Think about this.
คุณลองคิดดูนะครับ
They might probably not have fully <laughs> understood what Jesus was saying.
คือวันนั้นเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจอะไรเลยว่าเอ๊ะพระเยซูเนี่ยหมายถึงอะไรหรอ
Maybe they thought, well, this is a new exciting thing. Let's just go and do this.
เขาอาจจะคิดว่าหรือว่าเราลองทำอะไรใหม่ๆไหมมันอาจจะน่าตื่นเต้นกว่าเรื่องเดิมๆที่ทำอยู่เป็น ประจำแต่เขาก็ยังไม่ได้เข้าใจแผนการทั้งหมดของ
They didn't fully understand yet.
พระองค์
But Jesus invited them into what God is doing.
แต่ในวันนั้นนะคะพระเยซูเองได้เชื้อเชิญพวกเขาให้เข้ามาอยู่ในสิ่งต่างๆที่พระเจ้ากำลังทำอยู่
Whether they knew fully or not,
ไม่ว่าเขาจะรู้แบบว่าเข้าใจอย่างเต็มที่หรือเปล่า
that day they said yes to Jesus.
ในวันนั้นเขาก็เลือกที่จะตอบรับกับพระเยซู
Verse 20 says
ในข้อที่20นะครับบอกว่า
that they immediately left their nets and followed him.
ในทันใดนั้นนะครับเขาทั้งสองก็ได้ละแหตามพระองค์ไป
Left their nets.
คือทิ้งอวนไปเลย
Something they knew all their life.
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำมาตลอดชีวิตอ่ะ
They left it, said yes to Jesus, and followed him.
เขายอมทิ้งสิ่งเหล่านั้นหันมาตอบรับกับพระเยซูแล้วก็ตามพระองค์ ไป
Now, I don't know what their real motivation was.
ผมไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าวันนั้นเนี่ยอะไรมันคือแรงจูงใจที่ทำให้ เขาตัดสินใจแบบนี้
I don't know how much they understood what Jesus was saying.
ผมก็ไม่รู้ว่าวันนั้นเขามีความเข้าใจในสิ่งที่พระเยซูพูดมากน้อยแค่ไหน
But they got into the story of God.
แต่อย่างน้อยๆเขาก็ได้ตัดสินใจเข้ามาสู่เรื่องราวของ พระเจ้า
And you know this.
และคุณก็รู้ใช่ไหม ครับ
Later on, as they grew, as they walked with Jesus,
ว่าหลังจากนั้นเมื่อเขาได้ดำเนินชีวิตกับพระเยซูเขาเองได้เติบโตมีความเข้าใจในพระเจ้ามากขึ้น
they begin to be part of what God was doing.
เขาก็ได้เริ่มเข้ามาสู่สิ่งต่างๆที่พระเจ้ากำลังทำอยู่ในโลกนี้
And even after Jesus left,
แล้วหลังจากที่พระเยซูได้จากโลกนี้ไปแล้ว
after the day of Pentecost, when they were filled with the Holy Spirit,
หลังจากวันคืนเพนเทคอสต์นะครับเมื่อพวกเขาเองได้รับการเติมเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์
they powerfully became part of what God was doing.
เขาก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในงานที่พระเจ้ากำลังทำอยู่อย่างมีพลังจริงๆโดยผ่านชีวิตของเขา
Through their lives, thousands of people came to Jesus Christ.
ผู้คนจำนวนมากมายที่ได้เข้ามาเชื่อในพระเยซู
People possessed by demons were set free.
แล้วคนที่ถูกผีสิงเองก็เป็นอิสระ
The sick were healed.
คนป่วยก็หายโรค
God powerfully worked through their lives.
พระเจ้าสามารถทำงานผ่านชีวิตของเขาได้อย่างมีพลัง
The book of Acts records this,
และในหนังสือกิจการเองก็ได้บันทึกเอาไว้ ว่า
that the power of God was working so powerfully through Peter
คือฤทธิเดชของพระเจ้าได้ทำงานผ่านทางเปโตรอย่างมหาศาลจริงๆและเมื่อเปโตรเดินผ่านคนไป
that when Peter passed by, they put the sick people on the side
เขาก็เอาคนเจ็บป่วยมาวางไว้ตามข้างทาง
so that Peter's shadow may touch them and get healed.
เพื่อที่เงาของเปโตรเนี่ยเมื่อแตะต้องเขาแล้วเขาจะได้หายโรค
Some years ago, he was just fishing.
แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นชาวประมงธรรมดา
And now look at how God amazingly began to use him.
แต่ตอนนี้ดูสิว่าพระเจ้าใช้เขาอย่างมหัศจรรย์ขนาดไหน
When we say yes to God,
เมื่อเราตอบรับกับพระเจ้า
we'll become part of his story.
เราจะได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ พระองค์
And we'll be participators in the great things God is doing in the earth.
แล้วเราเองก็จะได้มีส่วนร่วมในการทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าเตรียมเอาไว้สำหรับโลกนี้
So we have We have learned something very simple yet powerful this week.
ในสัปดาห์นี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้สิ่งที่มันดูเรียบง่ายนะครับแต่ว่ามันมีพลังมหาศาลเมื่อเราทำตาม
In every area of our lives,
ในทุกๆด้านของชีวิตเรา
no matter what it is,
ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
no matter how the world is,
ไม่ว่าโลกจะเป็นยังไง
no matter what we're going through,
ไม่ว่าเรากำลังเจอกับอะไรอยู่
when we say yes to God,
เมื่อเราตอบรับกับพระเจ้า
powerful things happen in our lives.
สิ่งที่มีพลังมหาศาลจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา
Thank you for spending this week with us.
ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ใช้เวลาทั้งสัปดาห์นี้ในการศึกษาพระคัมภีร์ กับเรา
We pray that you have a blessed, blessed weekend.
เราขออธิษฐานนะครับว่าคุณจะเห็นพระพรเกิดขึ้นอย่างมากมายในวันหยุดนี้
We'll see you again soon.
แล้วก็อาทิตย์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับ